รู้ไหมว่าไฟดับครั้งใหญ่ในยุโรปอาจไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ แต่เป็นการทดลองบางอย่างที่ไม่มีใครบอก ในปี 2025 สเปนและโปรตุเกสประสบเหตุไฟดับครั้งประวัติศาสตร์กว่า 60%ของพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นเวลาหลายชั่วโมง เบื้องหลังเหตุการณ์นี้มีรายงานลับจาก EU Cyber Security Agency ที่เปิดเผยว่ามีการจำลอง Cyber Attack ระดับประเทศเพื่อทดสอบความทนทานของโครงข่ายพลังงาน นักวิจัยพบว่าเพียงแค่เจาะระบบ SCADA ซึ่งควบคุมการจ่ายไฟฟ้า ก็สามารถทำให้เกิด domino effect ทันทีทั่วทั้งภูมิภาค ผลวิจัยจาก MIT ระบุว่า 78%ของโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในยุโรป ยังมีช่องโหว่ต่อการโจมตีทางไซเบอร์ ยิ่งไปกว่านั้น คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่า แม้แต่ Wi-Fi ในบ้านก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแทรกซึมได้ ถ้าไม่มีการป้องกันที่ดีพอ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่แค่หนังไซไฟ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และส่งผลกับชีวิตประจำวันโดยตรง กด subscribe เปิดโลกการเงิน แล้วมาเข้าใจอนาคตที่เชื่อมโยงกับเทคโนโลยีมากกว่าที่คิด